เหมือนเด็กที่ข้าวปลาไม่กินนะคะ เราต้องคอยตามให้กินข้าว ต้องตามให้กินนมอย่างเงี้ย เหมือนเด็กที่แบบว่าห่วงเล่นนะ ข้าวปลาไม่กิน เนี่ย เหมือนมากเลยค่ะ ต้องคอยตามว่ากินนมเดี๋ยวนี้นะอะไรนะ เนี่ย ต้องคอยตามป้อนกันให้กินนมนะลูก กินข้าวนะลูกเนี่ย ความดื้อของหมาเนี่ย ดื้อนะ พูดถึงอะดื้อ หรือว่าไม่เข้าใจภาษายาย ต้องพูดภาษาอังกฤษใส่ละมั้งเนี่ย เด็กฝรั่งเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจอะไรง่ายๆเนี่ย ดื้อแล้วไงซน กินได้แค่นิดเดียวเนี่ย กินได้แค่นิดเดียวเนี่ย ขวดหนึ่งเนี่ย เวลาหิวจริงๆเนี่ยจะหมดขวด เนี่ยอยากเล่นไง อยากเล่น ดื้อ ดื้อแล้วนะคะทุกคน ต้องเอาไม้มาเพี้ยนะ ยายจ๋าบอกเลย ว่าต้องเอาไม้มาเพี้ยแล้ว